บรรยากาศยามเช้า โอ้ บรรยากาศดีดี เห็นบ่ บรรยากาศยามเช้า เบิ่งสายหมอก ฝนตกแต่เช้าเลย เห็นบ่ ตกแต่เช้าเลย ได้ปลาบ่น้อ บ่ได้ โอ้ ฝนตกแต่เช้าอีกแล้ว ไปหาหยัง ได้อิหยัง ได้หอยวะ
ใส่ด่างทำบ่ได้
ฮะ
ใส่ด่าง
เอาใส่ด่างบ่ได้
ปลาบ่ลง
ปลาบ่ลง ฝน <laughs> บ่แม่นธรรมชาติงามงาม เห็นบ่ บรรยากาศงามคักเลย มื้อนี้อากาศก็อยู่นี่ก็เย็นสะบายดีเนาะ ฝนตกแต่เช้าเลย อยู่บ้านกองลอเนาะ มื้อนี้ว่าสิเข้าถ้ำกองลอ บ่ฮู้ว่าสิเข้าได้บ่ เพราะว่าฝนตกหลาย แล้วก็ย้านน้ำมันเต็มเนาะ เบิ่งก่อน เบิ่งสภาพอากาศก่อน แต่ว่าอากาศดีดีเบิ่งนะ อากาศค่อนข้างดีหลาย ข้างหลังนี่เห็นบ่ ข้างหลังนี่แนมเห็นเป็นภูผาเนาะ เป็นภูผายาวสุดลูกหูลูกตา แล้วก็มีทุ่งนา ทุ่งนาของบ้านกองลอ เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่ง อันนี้อยู่บ้านกองลอเนาะ มื้อนี้ฝนตก โอ้ อากาศดีคักเลย อากาศสดชื่น ยามเช้าตื่นขึ้นมาใหม่ๆ มาเว้ามาจากันเนาะ บรรยากาศให้เบิ่ง <coughs> เนาะ เป็นภูผายาวสุดลูกหูลูกตา ฝนตก ตกแฮงลงเรื่อยๆ แล้วบัดนี้ สายหมอกยามคืน ยามเช้า สายหมอกยามเช้า อากาศดี <coughs> บรรยากาศดีดียามเช้า บรรยากาศเห็นบ่ โอ้ กำลังเมฆหมอกกำลังคักเลย เอาบรรยากาศเมฆหมอกมาให้เบิ่ง เมฆหมอกเทือกเขาหินปูน <coughs> เมฆมันไหลไปตามสาย เห็นบ่ เถียงนาน้อยนะ <coughs> บรรยากาศดีดี อากาศดีมากเลย บรรยากาศดีดีนะ ฝนตกไปไสบ่ได้ดอก เอ้ย สะบายดีพี่น้องป้องปายทุกคนเนาะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง <coughs> บรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่ง สะบายดีทุกผู้ทุกคน <coughs> เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ เห็นบ่ ยามเช้า เอา สิเก็บเครื่องของเดินทางก่อนบัดนี้ นี่เห็นบ่ บรรยากาศ บรรยากาศห้อง บรรยากาศดีคักแล้วบัดนี้ ท้องฟ้าเริ่มหยุดปลอดโปร่งแล้ว ท้องฟ้าเริ่มปลอดโปร่งแล้ว สุดยอดบรรยากาศเลย <coughs> ให้ลองชมบรรยากาศเนาะ โอ้ อากาศดีคักเลย เซาแล้วฝนบัดนี้ เซาคราวเดียวดอก เดี๋ยวก็ตกอีกเนาะ <coughs> อาบน้ำอาบท่าแล้วก็สดชื่นแล้วบัดนี้ โอ้ย เห็นบ่ บรรยากาศดีดี <coughs> อาบน้ำเสร็จ เดินทางต่อกันบัดนี้ มื้อนี้ก็ว่าสิเดินทางลอดถ้ำกองลอเนาะ บ่ฮู้ว่าสิลอดได้บ่ เพราะว่าฝนตกทั้งคืน แล้วก็น้ำมันสิหลายบ่เนาะ ที่แรกว่าสิเอารถใส่เรือแล้วก็ลอด <coughs> ใส่ถ้ำไปฝั่งกองลอ ไปเมืองนากายเลยเนาะ แต่ว่าคือสิไปบ่ได้แล้วล่ะ อาจสิไปได้แต่คน คนไปบ่ได้ก็บ่ฮู้คือกัน ต้องลองไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นพาไปได้บ่ มื้อนี้ก็จั่งใดก็สิพาลองเบิ่งว่าพาลอดถ้ำกองลออีกเทื่อหนึ่งเนาะ หลังจากเคยลอดมาแล้วเทื่อหนึ่ง เคยเอารถขี่ใส่เรือแล้วก็ลอดถ้ำกองลอ จากเมืองนากายมาเมืองคูนคำเทื่อหนึ่งละ ถ้ำกองลอนี่ก็เป็นถ้ำลอดที่ยาวพอสมควรเนาะ ยาว 7 กิโลเมตร <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าในถ้ำมีอิหยังแหน่ ยาวส่ำใด การเดินทางเป็นจั่งใดเนาะ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการเดินทางประมาณชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงนี่ล่ะ เดินทางภายในถ้ำยาว 7 กิโลเมตร <coughs> ใช้เรือ เดินทางทางเรือเนาะ ลอดถ้ำ เป็นถ้ำลอดนะ ความอลังการของถ้ำกองลอนั่นก็อลังการอีหลีนะ แต่ยังบ่อลังการส่ำถ้ำลอดเซบั้งไฟนะ ถ้ำลอดเซบั้งไฟนี่ยาว 9 หรือ 11 กิโลนี่ล่ะ ยาวอีหลีถ้ำนะเนาะ แล้วก็เป็นถ้ำที่ยังบ่มีการสำรวจ <coughs> ได้ทั่วถึง ถ้ำเซบั้งไฟ แต่อันนี้คือถ้ำลอดกองลอเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ แต่มื้อนี้เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาให้ได้เบิ่งกันก่อน เห็นบ่ <coughs> เห็นบ่ บรรยากาศทุ่งนาเนาะ <coughs> นี่เป็นที่พัก <coughs> พักเมื่อคืนนี่ พัก 310 บาทประมาณนั้นแหละ ค่าที่พัก 310 บาท <coughs> กำลังเตรียมของ เตรียมข้าวของ หกจักหน่อย เตรียมข้าวของแล้วก็สิเดินทางต่อ ส่วนบรรยากาศก็ใช้ได้อยู่ บรรยากาศดีเนาะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งแค่นี้ละ ฝนเซาแล้วก็เห็นเทือกเขา เห็นทิวเขาเนาะ